แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่นั้นเนี่ยมันก็ต้องทำออนไลน์กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน
อันนี้คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ผสมกับงาขี้ม่อนนะคะ ซึ่งมีโอเมก้ามีไขมันตัวดี ช่วยบำรุงสมองบำรุงหัวใจค่ะ ไม่มีไขมันทรานส์ด้วยนะคะทำสดๆทุกวันเลยนะคะ อันนี้ข้าเจ้าซื้อมาจากห้างเซ็นทรัลเชียงราย แผ่นละ 10 บาทค่ะ เป็น คาร์โบไฮเดรตที่คุณภาพดีมากเลยนะคะ เวลาเรารับประทานเนี่ยเราก็เอามาย่างนะคะ ย่างให้มันหอมอร่อยแบบนี้ค่ะ รับประทานกับข้าว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ รับประทานกับข้าวกับน้ำพริกกับอะไรก็ได้นะคะ ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สวิง เนื่องจากว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็ค่อยๆ absorb น้ำตาลเข้ากระแสเลือดนั่นเอง
ออนไลน์กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน หุ้นของบริษัทปตท ตลอดกาลครับอาจารย์ เออนั้นน่าสนใจครับ10%นะ